ทุกคนคือวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดู สาวรสป่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่า เพื่อนๆเรียกว่ายังไงแต่สำหรับบ้านเราเขาเรียกว่าสาวรสป่านะ มันขึ้นชื่อว่าสาวรสป่าขนหมวยนะ ก็ไม่รู้ว่า บ้านของเพื่อนๆเรียกว่ายังไงกัน อันนี้มัน เม็ดข้างในอ่ะมันเป็นเม็ดๆเหมือนสาวรสเลยนะ แล้วก็มันก็จะมีรสชาติออกเปรี้ยว เปรี้ยวหวานนะ แต่ถ้ามันเหลืองสุกๆแล้วมันก็จะไม่มีรสชาติเปรี้ยวเลย มันจะ หวานอย่างเดียว แต่ถ้าเขียวๆอย่างนี้ยังกินไม่ได้นะ เพราะว่าเม็ดมันยังไม่ไม่ฉ่ำนะ แต่ถ้าสีเหลืองอย่างนี้แล้วมันกินได้แล้ว เพราะว่ามันมีรสชาติหวานอมเปรี้ยว เหลืองมากๆอย่างนี้มันก็จะไม่ค่อยเปรี้ยวแล้วแหละ มันจะหวานอย่างเดียว มันฉ่ำมาก อันนี้กินได้นะทุกคน อันนี้กินได้ ถ้าใครเห็นก็สามารถเก็บมาลองชิมกันได้ เพราะว่าอันนี้กินได้อยู่ รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานส้มนิดๆ คล้ายๆกับสาวรสเลยนะ อันนี้บ้านเราเขาเรียกว่า ผลไม้ ขนหมวยนะ ไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนๆเรียกว่ายังไงกัน แต่อันนี้ของบ้านเราก็เรียกว่าสาวรสขนหมวย เพราะว่าด้านด้านในมันเหมือนสาวรส แต่ด้านนอกมันจะเป็นขนๆอย่างนี้นะ มันจะมีขนเยอะ ติดๆกับลูกอย่างนี้ เขาก็เลยขึ้นชื่อว่าสาวรสขนหมวย